YouTube ของผมจะมีการเปลี่ยนแปลง ในเดือนเมษายนนี้ปี สองพันยี่สิบ โอเค สวัสดีครับ ผมfaozanumaนะครับ ในวันนี้ผมจะมาแถลงข่าวสำคัญเกี่ยวกับช่อง YouTube ของผมนะครับ เนื่องจากว่า YouTube ของผมเนี่ยไม่ได้ทำมาตั้งนานมากแล้ว คือคนติดตามมันเยอะอยู่นะ สองพัน กว่า แต่ว่าไม่รู้สิทำไมคนดูน้อยวิวน้อย ผมก็เลยไม่ได้ทำมานานแล้ว ทีนี้วันนี้ผมจะมาบอกว่าช่อง YouTube ของผมจะมีการเปลี่ยนแปลง ในเดือนเมษายนนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ อันดับแรก จะเปลี่ยนชื่อช่องนะครับ เพราะว่าชื่อเดิมนะ faozan uma มันเป็นชื่อที่ หาเนี่ยเมื่อก่อนนะมีแต่ช่องผมนะ แต่เดี๋ยวนี้มีคน เยอะมากเลยทำให้แบบว่าบางคนน่ะสับสนว่าอันไหนช่องของผมกันแน่ ฉะนั้นผมจะเปลี่ยน เป็นอะไรก็ยังไม่คิดนะ ประมาณว่า bearzan B E A R Z A N ก็เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนแปลงช่องนี้นะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามช่องผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีอะไรที่อยากเสนอให้เราทำในช่อง YouTube ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะพิจารณาแล้วก็จะทำคลิปคลิปนั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็
Okay.
คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าในช่อง bearzan นั่นคือช่องนี้เองนะครับ เพราะว่าผมผมจะเปลี่ยนชื่อเฉยๆครับแค่นี้ครับ สวัสดีครับ